สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Alien ปะทะ Predator นะครับผมว้าวนะฮะ ใน วันนี้ผมจะมาเล่นเป็น Alien นะครับผมใน part แรกเลยนะจ๊ะ ในเรื่องของ Alien คนเราเพิ่งเล่นไปแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็แปล part คนก็แปลผิดไป part ที่แล้วเยอะ <laughs> เยอะพอสมควรนะ คือแบบฟังมันเร็วมาก ผมก็เลยแปลไม่ทันก็คือแบบตอนสุดท้ายอะที่ไอ้นั่นมันบอกว่า ไอ้ดวงดาวที่มันเจออะเป็นข้อมูลที่ได้มาจากไอ้นั่นน่ะมันเป็นดวงดาวของ Xenomorph เว้ยคือเอเลี่ยนนั่นแหละเหมือนมันจะแบบยังไม่เข็ดไงจะเอาเอเลี่ยนมาทดลองต่ออะไรอย่างงี้นะฮะมันก็เลยจะไปดวงดาวนั้นแทนนะครับคิดยังไงวะไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะฮะ ซึ่ง ถ้า ดาวของเอเลี่ยนเอ้ย ดาวของ Xenomorph นี่ก็น่าจะเป็น ดาวของ Space Jockey เป็นดาวเก่านะครับจากที่ น่าจะเป็นไปได้ก็แปลว่าในนั้นก็จะมีวัฒนธรรมของ Space Jockey เหมือนกันนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราได้ไปก็ โหดอยู่อะเราจะกลายเป็นเราจะวิวัฒนาการขั้นสูงสุดเลยนะฮะอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีอะแต่ว่าจะมีเอเลี่ยนอยู่ข้างในอะเด็บักหำ นะฮะก็ ถ้าเกิดมีภาคต่อไปก็น่าจะเห็นกันไม่รู้จะมีหรือเปล่าถ้ามีนั่นน่าจะมันน่าดูนะฮะ โอเคบ่นมาเยอะละ ไปเล่นต่อครับเป็นเอเลี่ยนนะครับผม เฮ้ย นี่มัน Predator เลยเอเลี่ยนปะ นี่มัน Predator นี่หว่า เอาเอเลี่ยนก่อนไหมหรือว่า Predator เอเลี่ยน Predator เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยนแล้วกันผมพูดว่าเอเลี่ยนไปแล้วอะ <laughs> Predator เดี๋ยวมันเป็นผู้ล่าสูงสุดเราเป็นอันนี้เป็นผู้ล่านิดหน่อยกับผู้ล่านิดหน่อยกับผู้โดนล่านะฮะ นิดหน่อยก็มีด้วยนะ โอเคเราเป็น normal แหละ hard ไม่ก็โหดเกิน เอาละครับ ในยุคสมัยโบราณ ได้เอาไอ้นี่ละกล้วย
Sir, we're ready to begin.
How old do you think it is?
อ๋อ yeah
10,000? 100,000?
ร้อยละร้อยก็ร้อยกว่าปีก็ได้แล้วอ๋อ
Mr. Weyland?
คือแบบ
Yes. Begin the breaching procedure.
ฉากเดิมครับ ไปเจอวัฒนธรรมของ Predator ฉากตอนสุดท้ายไง นี่โอเคฉากเดิมมาแหละ ก็เปิดได้ปิ้งฮือ ข้างในต้องมีอะไรก็คือข้างในก็เหมือนทดลองข้อมูลไปหาข้อมูลอะไรบางอย่างนะ ตามเรื่องคน <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเอเลี่ยนอ่ะในเรื่องมันจะต่อหรือเปล่านะแบบเขาเรียกว่าอะไรคู่ขนานกัน นะฮะ สัญญาณเตือนมาแล้วติ๊ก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 จะคุยอะไรวะหน้าประมาณนี้นะโอ้ยพูดไม่เพราะขอโทษครับ <laughs> ธรรมดา เหมือน Predator มันจะนั่งตั้งสัญญาณเอาไว้นะว่าถ้าเกิดใครเปิดประตูนี้มันจะต้องส่งสัญญาณอะไรออกไปแน่ๆเลยฮะ จากที่ผมคิดเอาไว้ ชัวร์ คือเหมือนแบบห้ามเปิดประตูนี้ถ้าเกิดเปิดปุ๊บต้องสัญญาณมันจะแบบมันจะพุ่งขึ้นไปแบบ บอกให้พวกมันรู้ว่า เริ่มแล้วนะ จะบึ้มแล้วนะมีคนพบอะไร ข้อมูลอะไรบางอย่างแล้วนะอะไรอย่างงี้นะฮะ นี่ที่ผมคิดเลยเว้ย เจ๋งไหมเท่ป่ะหล่อ <laughs> ได้เลยโอเค เอาละครับตอนนี้อยู่ในห้องทดลองของXenomorph นะครับที่พวกมนุษย์สร้างเอาไว้นะฮะ ไอหลอดนี่น่าจะเป็นตัว วางไข่ได้เลย ตกใจครับ สั่นสั่นนี่ไงอ๋อ เป็นหลอดที่ใส่ตัวนี้ไม่ให้หนีไปไหนนะฮะ ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย ได้เอเลี่ยนมาแล้วฮะ อันนี้จะไม่ค่อยแปลนะครับก็ดูไปอย่างเดียวเอาละครับ น่าจะทรมาน มันจะออกมาที่เดิมเสมอเว้ย เพราะอะไรกันน่า ไอตัวนี้ว่าฟักไข่มันจะกินข้างในหมดเลยเว้ย ซึ่ง
That's the last of them.
นั่นแหละฮะ มันเป็นตัวสุดท้ายแล้ว
Commencing specimen retrieval.
ไปได้นะ <laughs> ลัดนะ โอเคเข้าไปเก็บครับ แหมพวกเรานี่ก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะแบบไม่ค่อยฉลาดสักเท่าไหร่เลยนะโอ้มันจะกลับไปด้วยเลย มีบางตัวกลับเข้าไปข้างในด้วย
What happened to specimen 6?
อ๋อ เป็น six คือเราเป็นตัวที่6เปล่า เราก็ฉลาดไว้นะเรา เฮ้ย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 เดี๋ยวโตเร็วไปไหม ไอ้จะเอ๋ เข้าไป โอ้ตัวแค่นี้ก็จับสิวะ ลมแก๊สนะฮะลมแก๊ส
No, Dr. Rose. I want it alive. I like this one.
เอาละฮะ
Send in the combat androids.
ไอ้นี่เอง น่าจะเป็นตัว
Mark it up for the program.
ไอ้ part ที่แล้วผมพูด Android <laughs> มันเป็นโปรแกรมหรือเปล่า น่าจะเป็นโดรนนะครับผมพูดหุ่นยนต์แล้วกันเป็นหุ่นยนต์นะ เอาละฮะเราชื่อว่าหมายเลข6นะครับผม ไม่รู้มันเรียกว่าไงดีมันเป็นหมายเลข6อ่ะเดี๋ยวพอไปเรียกหาชื่อมันกันนะ โหโตโคตรไว นี่เรา ยังรอ ถึงเวลาบูแล้วฮะปืนเราไม่ต้องใช้ไม่ต้องกลัวอะไรนั้นนะ
Number 6.
นี่ หมายเลข 6
I remember this one. Mr. Weyland thinks there might be something special about it. Let's see if he's right.
ไวแลนด์นะอ๋อชื่อไอ้เจ้านั่นนะฮะไอ้นี่แหละชื่อเนี่ยไวแลนด์
Basic responses first. Simply orient your head in the direction indicated.
แล้วแดกแม่ง หันเมาส์ไปตามนิ้ว
See? Watch her track my hand.
ไหน ดู อ๋อ ทำตามนิ้วฉันทำตามมือฉัน
Obedient. Very good. On to the next test.
สุดยอดไปเลย โอเค ทดสอบต่อไปนะฮะ มันเป็นการทดสอบเนี่ยมันเอาเราเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะอาวุธนะครับเฮ้ยเย็ดมาแล้วว่ะ เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
A xenobiological marvel.
เอ้ยเย่
Excellent.
ดีนาโมสวัสดีจ้า
Watch. These things can move on any surface.
เย่ แปลผิดผิดถูกถูกก็ช่างแม่ง <laughs> กดเมาส์กลาง ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ กดเมาส์กลางเพื่ออะไร ก่อนนะฮะกดเมาส์กลาง เมาส์ซ้ายเมาส์ขวา อ๋อไปใกล้กำแพงครับแล้วก็ไต่ได้ โอเคฮะ ไปใกล้กำแพงแล้วก็ไต่ครับ ไต่ได้จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
Just as I predicted.
โคตรนะ
Gracefully done, Six.
โอเคกดอีกครั้งหนึ่ง ยากครับเล่นยากอยู่
You can jump too, can't you?
มันบอกให้กระโดดนะฮะผมกระโดดก็ได้นะฮะ
Now, send in the first test subject.
โอเค
Where are you taking me?
งานต่อไป
Why won't anybody tell me what's happening?
ไอ้นี่ก็ไอ้ตัวนี้ก็เป็นหุ่นยนต์นะครับผม มันเอามนุษย์มาทดลองบ้าๆบอๆอะไรพวกนี้ จัดว่าเหี้ยมากมนุษย์อะแบบ <laughs> สรรหาชิบเป่งเลยเนี่ยฮะความวินาศ สันตโลเนี่ย
Not going in there.
เข้าไป สิ
You are participating in vital research, my friend.
เอาละแม่งบอกเราเป็นเพื่อนด้วย
Gross?
แล้ว
What is this?
นี่มันอะไรเนี่ยเพื่อน มันยังไม่รู้นะว่าเอามาทำไม เมาส์หนึ่ง นี่มึงไม่รู้อ๋อมันบอกเครื่องมันพัง engineer ใช่ไหม
Seems to toy with us.
อุ้ยเจ๋งว่ะ เมาส์สองฮะโอ้ใช้หางได้ อันนี้โจมตีระยะใกล้ระยะไกลใช้หางนะครับ อุ้ยเจ๋งมากเลย นี่ครับ อู้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว กด E อุ้ย มันทำไงอะ กด Q เมาส์สอง ทำไมอะทำไงอะ ให้ทำลายไฟเหรอใช่ปะ
This is interesting.
อ้าว
New stratagem.
อ้าวเอาแล้ว
It knows the darkness is its ally. I can barely see you, Six.
เอาแล้วฮะเรา ทำลายไฟ
If I didn't know you were there.
ฉันยังเห็นนายเจ้าหมายเลข6
Bring me another test subject.
ฉัน รู้ว่านายอยู่ไหน มาซัมเจกมาอะไร มากันครับ
As long as I get paid, right?
มาเลยมาเลยมันจะมาซ่อมเครื่องใช่ไหมลูก จัดมาครับจัดมา ครับ
Pretty dark in here. Can I get a flashlight?
ทำไมมืดจังทำ ไม
You just want me to fix the lights?
ไม่เปิดไฟล่ะ เอาละ มันให้กดเมาส์หนึ่งนะครับ ทำอะไรอ่ะ ยอมมาข้างหลังแล้วกดเมาส์หนึ่งอ๋ออย่างนี้ก็ได้เหรอ อุ้ย กดชิปครับ กดชิปแล้วมันเหมือนแบบ
A structurally perfect organism, no question.
เป็นการจ้องแล้ววิ่งไป ชาร์จนะฮะ โอ เค
Send in another test subject, armed. This should be more of a challenge for you, Six.
โอเค เรามาเรียกเราว่าฮกอย่างเดียวเลยฮก อะไรมันเอาคนทดลองมาแล้วครับ คือพวกนี้มันไม่สนใจพวกคนอ่ะคือมันจะทดลอง เพื่อจะได้ให้เราเป็นในนั่น เป็นอาวุธของพวกมันนะฮะของ มนุษย์
What seems to be the problem? What happened to the lights?
คือมันบอกไม่มีปัญหาเรื่องไอ้นั่นเลย
Caution, Six. A strong indicator of
โอเซโอ
Coolant's venting again.
intelligence.
เอาว่ะ เอาว่ะ
But how do you know of the threat?
ว่ะเอาว่ะ เออเออเออ เออดิมาดิ
Mr.
เอ
Wayland knows your feet.
อ หือ
Very good.
นั่นแหละ very good ด้วย
That's enough for today, I think.
กินครับกินครับ น่าจะเพิ่มเลือดนะอันนี้ไม่แน่ใจเฮ้ยอ๋อไอ้นางพญา ถึงว่าดิ ในฐานทัพไม่มีแปลว่ามันน่าจะออกมาจากฐานทัพนี้ได้นะครับ แล้วก็ไปอยู่ใน ไอ้เครื่องปฏิกรณ์อะที่เราทำลายไปคนเดียวอะโคตรหล่อบอกให้ตอนนั้นอะไรมันสั่งอะไรมาไม่รู้อะ object ใหม่นะครับ เข้าไปในท่อ เอาแล้วพวกมึง
What's this?
What's this
Trying to escape? Hearing the call of the matriarch, no doubt.
เอาแล้ว มันงงแล้วครับว่าเราอยู่ไหนฮะ
Gas it.
เฮ้ยมันเอาแก๊สลมเหรอโอ้ยชิบหายละ เรียบร้อย มันแก๊สลมเรามันน่าจะรู้ว่า เราเป็นคือสมองเราอะ
Impressive, Six.
คล้ายๆมนุษย์ด้วยเพราะว่าเราใช้ DNA มนุษย์
Most impressive.
มันก็จะมีฉลาดคือ ผมเล่นน่ะแหละ
Escape is not an option for you, however.
เราก็เลยเล่นได้นี่ไงวู้
Please, don't try it again.
มาอะไรได้หมดอะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
Weyland's finally going to do it.
เฮ้ยตัวใครวะน่ะ อะ เอ้าไม่ใช่เอ้าดร.ไวแลนอยู่นู่นเอ้าแล้วนี่ใครอะ
Excuse me.
ขอโทษ เอาละมันรู้แล้ว
The Xenomorph.
Xenomorph มัน Xenomorph แม่งไอ้นั่นแม่งปิดเลยเว้ย <laughs> เจ้ามนุษย์ มานี่ เออ เออ ไอ้นี่ พวกเราสั่งมาแล้ว เฮ้ยชุบเอาแล้วครับ อ๋อก็ control ย่องนะครับผมได้ เดี๋ยวเราวิ่งไปก่อน
All security staff are required to report
อ๋อเยสกด Q
This is not a drill.
พุ่งอย่างรวดเร็วนะฮะ กดอะไรอะ เฮ้ย ทำลายเพื่อน โหจะกดทำไมเอามือกด <laughs> มือกดไม่ได้เดี๋ยวอย่างไร นี่มันทำอะไรฮะ อ๋อมันให้ทำลายโหเรากระโดดไปแล้วอะตั้งมาแล้วกันนะ ระวังระวัง S S
Emergency lockdown initiated.
วิ่งวิ่งวิ่ง
Pressure door sealing.
นะมันยังไม่รู้ตัว เออ ดูดิครับว่าเลือดเราจะเพิ่มไหมถ้าเกิดเราใกล้ๆกินจริงด้วยฮะกินสมองและเลือดเพิ่มนะ
Facility staff, this is Dr. Grove. We have experienced a containment breach. Try to stay calm and follow procedures.
<laughs>
I assure
โอ้ <laughs> เป็นแบบ
everything.
เป็น Xenomorph ที่มันเยี่ยมจริงเลยฮะ แต่มันงงว่ะ พวกเราเต็มเลยฮะ เดี๋ยวตอนนี้ เอ้ยชิบหาย งงครับเริ่มงงแล้วฮะตอนนี้ เไอตรงนี้มันรู้ก็แปลว่าเราต้องไปข้างบนนู้นนะ เอ้ยเอ้ยงงนะเนี่ยลูก
PG386, Freya's Prospect broadcasting.
ง ง เฮ้ยงงชิบหาย แล้วมันกดยังไงอะ
All personnel follow laboratory evacuation.
ก่อนนะฮะ ก่อนนะฮะผมกำลังงงอยู่ตอนนี้
This is Administrator Katya of the Weyland-Yutani Research Lab.
มึนตึ๊บเลย มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ โอ้ยโอ้ยอ้วกจะแตกอ๋อเราต้องอยู่ตรงนี้นะ ฮะ
We have a Class 4 xenomorph infestation.
Repeat, xenomorph infestation.
มันรู้แล้วมันรู้แล้ว เออ มานี่เจ้ามนุษย์โอ้โหหมายเกิด โคตรเถื่อน แล้ว
This is BG-386, requesting immediate military intervention.
มานี่ เราต้องทำลายเจ้านี่แทนนะฮะเราไม่ต้องเก็บแล้ว ฆ่ามันทำลายมัน เอาให้หมดนะเอาให้หมด ทำลายได้ไหมเครื่องเนี้ย โอเคมันบอกไปทางนู้นนะฮะ ไป ข้าคือ Xenomorph พันสุดยอด ข้าจะมาฆ่าพวกเจ้ายังไงล่ะวู้ เดินดีๆไม่เป็นต้องพุ่งเข้าไป
Ventilation sensors detect potential xenomorph activity.
เอาว่ะเอาว่ะ เราต้อง โอเคฮะ วิ่งไปกดวิ่งไปกดอี มานี่มึงมานี่เลยแตกสมอง ไม่ต้องดึงอะปิกทงปิกทีมอะ นี่เลยฮะกินสมองมนุษย์นี่แหละอร่อยสุด <laughs> ร้อย ทำไมครับ นี่จำเป็นต้องกัดหรือเปล่าลูก หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ไป3ครับผม
Six has entered the Matriarch's holding facility.
โหแม่งมีตั้ง50 กว่าอันนะครับ อยู่ในความมืดเฮ้ยแม่งเห็นได้ไงวะ เอส เอาแล้วมันยังไม่เห็นครับ มานี่ ดึงก็ โหยังโหดครับไอ้พวกนี้ยังเป็นมนุษย์อยู่เลยนะฮะอ๋อตรงนี้เรากดปะ ไม่ละไม่ใช่ละ เอ้ยใช่ไม่ใช่เหรอทำไมมันพังแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเรากดได้ไงอ่ะ อ๋อ what the fuck อ๋อแต่เดี๋ยวไม่ใช่ ไอตอนนี้ที่เราเห็นนะที่เป็นที่วางไข่ก็คือที่เราอยู่ใน ไอ้นี่แหละเราเป็นคนปล่อยมันมาเองเว้ย พวกนี้แม่งฉลาด นี่ครับมันย้ายถิ่นได้ โหสุดยอด ซึ่งไอ Xenomorph ตัวนั้นเป็นสายพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ แต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะฮะของเราจะเป็นสายพันธุ์ เขาเรียกว่าตัวลูก จะยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ คือสายพันธุ์ในสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าใครจะเป็นแม่พันธุ์ได้เลย นี่แหละความเสียเปรียบได้เปรียบ นี่หุ่นยนต์ แดกแม่ง คล้ายๆมนุษย์ก็กินหมดเลยจ้า เอาไปนี่ตายเฉย พวกเราเยอะมากเลยฮะ เอาแล้วกัดครับผมเงียบ เรียบร้อย ปึ๊บ เราเป็นตัว นี่ครับแม่พันธุ์ เข้าใจไหมฮะก็คือแม่พันธุ์คือแม่พันธุ์อ่ะ จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย เราเป็นตัวลูกแล้วก็คือเราจะไม่เป็นแม่พันธุ์ไม่ได้แล้วนะฮะเป็นแค่ตัวลูกน้องเฉยๆนะครับผม นั่นคือวิวัฒนาการนั่นเองนะครับ ไปแล้ววิ่งไปแล้ว <laughs> หาดุกดิกดุกดิกโอเค จบไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวไปเจอกัน part หน้านะว่า ตัว Xenomorph ตัวเรานี่จะทำอะไรเป็นทำอะไรต่อไปนะครับผมโอเคคลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมด้วยเลยโอเคบ๊ายบายวู้ฮู้เย้